ใช้คำว่าชี้แจงนะไม่ต้องไม่ใช่แถลง
ตำรวจมาบอกว่ามามาถ่ายเองก็ได้ ตำรวจลงมาจะเป็นอย่าง
ปิดห้อง คืออย่างนี้ นิดนึงนะว่าจะได้เข้าใจตรงกัน ที่ที่เราพูดไปเนี่ยหมายความว่าเพื่อจะไปแก้ข่าวในกรณีที่ว่า ในเขตอำเภอบางละมุงอ่ะว่ามีผู้ติดเชื้อสามรายอะไรต่างๆตอนเนี้ย เราคุยกันเบื้องต้นก่อนว่า ของอำเภอเนี่ยไม่มีเลยนะ เราเฝ้าระวังมาตั้งแต่วันที่อะไหร
วันที่สิบครับ
วันที่สิบ
มกรา
สิบมกราถึงณวันเนี้ยยังไม่มีผู้ป่วย ติดเชื้อ โคโรนา
ตามตามที่ลงในนั้น ตามที่ลงในในแชร์ในโลกโซเชียลครับ ที่ว่า
โลกโซเชียลนั้นไม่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 จริง
นั่งนั่ง
เราตรวจสอบแล้วไม่มีครับ
ทีเดียวเลยจะได้แบบ
ไม่มีหรอกครับไม่มี
อ๋อทั้งล่าสุดที่ที่ว่าวัดยานมีคนหนึ่งก็ไม่มี
รอบเดียว
ไม่ใช่ครับไม่มีครับ
ไม่มี
อันนี้เราคุย
อืม
แล้วเอาไปลง สโคปนิดเดียวพอ
ได้
ที่มีกระแสข่าวในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงนะครับ มีผู้ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนานะครับจำนวนสามรายนะครับที่เป็นกระแสข่าวออกไปตามโซเชียลต่างๆนะครับ ผมยืนยันนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบมกราคมถึงณ วันนี้นะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงเราเนี่ยยังไม่พบ ผู้ป่วย ทั้งหมดเลยนะครับไม่พบครับ
และเกี่ยวกับการแต่งตัวที่ตามรูปที่ตามโลกโซเชียลลงครับ อันนั้นเป็นหมายความยังไงครับ
ท่าน
ทางสาสาธารณสุข
ครับก็ในส่วนนั้นก็คือในส่วนของการเฝ้าระวังนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยในเรื่องของการเฝ้าระวังของโรคติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่ไวรัสโคโรนาตัวนี้เราก็คือเราจะใช้เรื่องของมาตรการขั้นสูงเลยนะครับก็คือมีการป้องกันนะครับการติดเชื้อระหว่างผู้ที่ปฏิบัติงานกับผู้สัมผัสครับผม เป็นเรื่องปกติของการทำงานและเรื่องของการเฝ้าระวัง
อ๋อแต่เรายืนยันได้ว่าในพื้นที่เราไม่มีแน่นอน
ไม่มียืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
แล้วมาตรการของสาธารณสุขการป้องกัน
สำคัญนะครับโรงแรมที่มีคนจีนที่มาจากมณฑลหูเป่ยเนี่ยนะครับก็เข้าไปเฝ้าระวังแล้วก็ไปให้ให้ศึกษาประชาสัมพันธ์แล้วในการเฝ้าระวังแล้วก็มีการแจกแอลกอฮอล์นะครับเหลวเพื่อที่จะ ป้องกันนะครับการติดเชื้อกับอีกส่วนนึงก็คือเรามีการไปแจก หน้ากากอนามัยนะครับในการป้องกันครับผม
ทีนี้กว่าอาการ
ระวังก็คือในระยะฟักตัวประมาณสิบสี่วันครับ ถึงจะทราบครับ
นี่เนี่ยค่ะตรงประเด็นนี้เราจะทราบไงว่าคนนี้ติดหรือไม่ติดถ้าเกิดเขา
คือมันต้องตรวจทางห้องปฏิบัติการอย่างเดียวครับแล้วก็ที่เราเฝ้าระวังก็คือถ้าคนที่มาจากมณฑลหูเป่ยเนี่ย หรืออู่ฮั่นเนี่ยนะครับก็คือเราจะดูเรื่องของการเรื่องของมีไข้เป็นหลักครับแต่อาการร่วมคือมีไอจามหรือว่ามีอาการหอบหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ
อยากให้นายอำเภอพูดถึง
คืออย่างนี้นะครับผมต้องเรียนว่าการติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยครับทางผมในฐานะส่วนราชการนะครับได้ประสานกับสถานพยาบาลของรัฐทุกแห่งแล้วก็ภาคเอกชนด้วย ว่าตอนนี้ ไม่มี พบผู้ต้องสงสัยเนี่ยแลบ ก็ออกมาแล้วว่าไม่ไม่ติดเชื้อนะครับดังนั้นในการให้ข่าวต่างๆเนี่ยจะขอเป็นทางภาครัฐเป็นหลักนะครับทางอำเภอทางสาธารณสุขอำเภอเนี่ยที่รับผิดชอบดูแลทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะตรงนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับงั้นขอเรียนพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของอำเภอบางละมุงนะครับว่าในการ แชร์โซเชียลต่างๆที่ออกไปเนี่ยไม่เป็นความจริงทั้งหมดนะครับ
หากสงสัยใช่ไหมคะ
ครับก็จะมีในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางละมุงนะครับแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลของรัฐนะครับถ้าในพื้นที่อำเภอบางละมุงก็จะมีโรงพยาบาลบางละมุง โรงพยาบาลวัดยางสนวรารามนะครับอันนี้จะเป็นหลักครับ